ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเซ็ตก็บวกประมาณ 5 จุดนะครับผม ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับขึ้น ลงไปทำโลที่ 1,597 จุดนะครับ วันนี้เซ็ตก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ผมเชื่อว่า วันนี้ถึงแม้เซ็ตจะขึ้นมานะครับ แต่หุ้นเราเนี่ย ไม่ขึ้น อยู่แล้วนะครับผม เพราะว่า หุ้นที่จะขึ้นนะครับ ก็นำโดยเดลต้านะครับผม ก็ 8% แล้วนะครับผม ทีเนี้ยวันนี้ผมจะมาอย่างที่บอกนะครับ ผมจะมาบอกในส่วนของ กลุ่มนะครับผมที่เราจะ ที่น่าสนใจนะครับผมที่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเซ็ตขึ้นไป 1,650 หรือว่า 1,700 รอบนี้ ผมเชื่อว่า 3 กลุ่มนี้จะต้องมานะครับ กลุ่มที่1นะครับผมจะเป็นในส่วนของกลุ่ม Healthcare นะครับผมหรือว่ากลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งผมมองว่า น่าสนใจนะครับ เพราะว่า1เนี่ย ตรงนี้นะครับผม เพราะผมมองว่าตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ เป็นแนวรับนะครับ ซึ่ง ลงมารอบนี้ก็ไม่ถึงกับว่าหลุดนะครับผม แล้วก็ MACD นะครับ เริ่มจะกลับตัวแล้วนะครับ MACD เนี่ยทำ Double Bottom นะครับผมแล้วนะครับผม ผมมองว่าจะกลับตัวนะครับ แต่ว่า จะขึ้นแรงไหมก็คงอาจจะไม่ค่อย ขึ้นแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเซตไปที่ 1,650 ผมเชื่อว่า 3 กลุ่มนี้จะขึ้นตามด้วยนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของกลุ่มแบงค์นะครับผม กลุ่มแบงค์นะครับผมเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าเซตรอบนี้ไปที่ 1,700 จุด กลุ่มแบงค์นี่แหละนะครับที่จะนำตลาดขึ้นไปนะครับ เพราะว่า แบงค์รอบนี้นะครับผมไม่ลงเลยนะครับ เมื่อวานเซตลงไปตั้ง หลุด 1,600 กว่านะครับ แต่ว่า แบงค์ไม่ลงเลยนะครับ แบงค์ยัง sideway นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ารอบนี้ คงถึงเวลาแล้วนะครับผมที่ แบงค์จะขึ้นนะครับ เพราะว่ารอบที่ผ่านมาแบงค์ไม่ขยับเลยนะครับผม ในส่วนของ รายตัวก็ทำการบ้านต่อนะครับ ผมมองว่าน่าจะได้กำไรเยอะพอสมควรนะครับผม กลุ่มต่อไปนะครับผม กลุ่มที่3นะครับ จะเป็นในส่วนของกลุ่ม ICT นะครับ กลุ่ม ICT นะครับผม ก็เมื่อวานก็ไม่ลงนะครับผม เซ็ตลงก็ไม่ลงนะครับ กลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เผาผ่านในส่วนของ เส้น trend line แล้วนะครับ เส้นกดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะ ขึ้นแรงพอสมควรนะครับผม กลุ่มนี้นะครับ ก็ยังต้นเทรนนะครับผมในส่วนของกลุ่ม ICT ในส่วนของรายตัวนะครับ ก็ลองไปเจาะดูนะครับ ว่าตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าตอนที่ลงมาก็ ลงมาตรงแนวรับนะครับผม แล้วก็คงจะกลับตัวแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับผม 3 กลุ่มนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากได้กำไรนะครับ ก็ลองทำกันบ้าน 3 กลุ่มนี้ ต่อนะครับ ในส่วนของหุ้นรายตัวนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ